ครับผม ยังไงชอบคันไหนโทรกิงกังสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด นะครับ ย้ำนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ชอบตัวไหนโทรสั่งแป๊บเดียวของถึงบ้านเลยครับผม ก็ยังไง ติดตามผลงานต่อๆไปของ madtoy dot com ต่อไปด้วยครับนะครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเท่จากตุ้ยแมดทอยคนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามเลยนะ กด กด ถ้าพลาดแล้วหาว่าไม่เตือนนะ อ่า พี่ตุ้ยจะค่อยๆทยอยทำรีวิวไว้แค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมกัน Let's go